สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ท่านใดนะครับที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนานะครับในเดือนตุลาคม หกสิบสี่ นะครับก็สามารถกดข้ามไปนะในนาทีที่สามได้เลยนะครับจะเป็นเนื้อหาของคลิปนี้นะครับส่วนท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนานะครับในเดือนตุลาคม หกสิบสี่ ต้องบอกว่ามี สอง ตอนนะครับนะเป็นตอนที่เรียกว่าเวอร์ชัน Final Call นะการเรียกการเตือนครั้งสุดท้าย ตอนที่หนึ่งนะครับจัดขึ้นในเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม หกสิบสี่ เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นะครับถึง สี่โมงสิบห้า นะครับสามชั่วโมงครึ่งในช่วงกลางวันนะครับมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติถึงโอกาสศักยภาพที่จะเกิด The The Crash นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะเกิดเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคได้อย่างไรอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนะครับเงินเฟ้อในขณะนี้ที่มาในสหรัฐมาในยุโรปเนี่ยเป็นเงินเฟ้อที่แท้จริงแล้วหรือยังนะท่านใดสนใจนะครับตอนที่หนึ่ง นะตอนที่สองจัดขึ้นในเสาร์ถัดมานะครับสิบหกตุลาคมหกสิบสี่เวลาเที่ยง สี่สิบห้า ถึง สี่โมงสิบห้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับสามชั่วโมงครึ่งนะเป็นการประยุกต์นะผ่านสามเหลี่ยมสามมุมนะครับของมุมมอง ทางด้าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับทาง Technical นะการใช้ข้อมูลเชิงสถิติและก็ Cycle วงรอบวัฏจักรนะครับแล้วก็การใช้ Sentimental นะครับการจับทิศทางกระแส นักลงทุนนะครับผู้บริโภคและก็ผู้จัดการระบบนะครับธนาคารกลางนะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับใน The Great Reset ทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับนะจะเกิดอย่างเป็นทางการนั่นคือการ crash ของตลาดนะครับ แล้วก็เกิดวิกฤตหนี้สินนะครับ debt crisis แล้วก็การปรับลดครั้งใหญ่ของหนี้สินนะครับ debt deleverage นะครับ นะจะเกิดขึ้นได้หรือไม่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับท่านที่สนใจนะครับนะไม่ว่าตอนหนึ่งหรือตอนสองนะครับก็ทักเข้ามานะในไลน์ส่วนตัวผมนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าสนใจทั้งสองตอนนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะเพราะฉะนั้น การประชุมเชิงสไลด์นะครับในตุลาคม หกสิบสี่ เนี่ยนะเป็นเวอร์ชั่น Final Call นะครับการเรียกการเตือนสุดครั้งสุดท้ายในปี หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจแล้วทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะนับจากนี้ไปอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมบอกแล้วนะครับ ต้องหา exit strategy นะครับยุทธศาสตร์ทางออกให้ดีนะเตรียมนะกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ทั้งหลายให้ดีนะครับส่วนท่านที่ติดตามนะสนใจในตอนที่สามซึ่งเป็นตอนต่อจากสองตอนแรกนะรอนะฮะนะปลายปี หกสิบสี่ ถึงต้นปี หกสิบห้า นะครับ เป็นตอนที่ต่อจากสองตอนแรกอะไรจะเกิดขึ้นหลังจาก Big Crash The Bust นะครับสิ่งที่ผมคาดการณ์ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะท่านใดสนใจนะครับรอสักนิดนึงนะ อย่างที่บอกนะครับนะตอนนี้นะเราต้องเฝ้าติดตามดูนะในสถานการณ์นะตลาดต่างๆนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงนะความเป็นไปได้นะครับของมุมมองกูรูระดับตำนานอย่างคุณจิมโรเจอร์นะครับท่านนี้นะ ว่าจะเกิดขึ้นทั้งคู่ นะนั่นคือการล่มสลายทางเศรษฐกิจนะและค่าสกุลเงินเนี่ยนะได้อย่างไรนะนี่คือ มุมมองของกูรูนะระดับตำนานท่านนี้นะครับนะความเป็นไปได้นะที่จะเกิดขึ้นทั้งคู่เลยทั้งการล่มสลายทางเศรษฐกิจและค่าสกุลเงินนะครับผมก็จะโฟกัสนะไปจุดในคำถามสำคัญของทางพิธีกรนะโดยทางพิธีกรเนี่ยนะเขาได้พูดถึง นะตอบคำถามของคุณ จิมโรเจอร์ด้วยนะครับที่บอกว่านะตัวเลขถัดไปนะที่จะพูดถึงหลักของเอ่อไม่ใช่ trillion ละนะเป็นหลักของ quadrillion นะ quadrillion ก็คือพันล้านล้านนั่นเองก็คือพันเท่าของ trillion หรือพันเท่าของล้านล้านนั่นเองนะ ซึ่งคุณจิมโรเจอร์ก็ได้พูดถึงว่านะการพิมพ์เงินครั้งต่อไปเนี่ยมันต้องเป็น quadrillion แล้วครับเป็นหลักพันล้านล้านนะครับ เขาบอกว่า quadrillion เนี่ยนะ มันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะ quadrillion เนี่ยนะของสิ่งใดในช่วงชีวิตพวกเราเนี่ยจะคือทางพิธีกรเขาบอกเขาก็ไม่อยากเห็นนะแต่ณอัตราขนาดนี้บางทีคุณอาจจะถูกต้องก็ได้นะครับนะเสร็จแล้วก็ถามคุณจิมโรเตอร์คุณจิมโรเจอร์นะครับว่าคุณได้ชี้เกี่ยวกับหนี้สินเนื่องจากว่าคุณได้กล่าวอ้างสิ่งนี้ก่อนหน้านี้นะครับหลายครั้งหลายหนนะหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเมื่อคุณไปถึงระดับนะของสุดขั้วนี้นะที่ซึ่งมีหนี้สินจำนวนมากนะที่เป็นโคลนเหลวเละนะที่เกิดขึ้นไปทั่วโลกเนี่ยนะครับ นะและจริงๆแล้วเนี่ยนะมันไม่มีนะที่สิ้นสุดนะของมันนะต่อการสร้างนะที่อยู่ในสายตานะ ทางเลือกนั้นเนี่ยกำลังจะเพิ่มสูงขึ้นนะเป็นลักษณะแบบสองทางที่เป็นไปได้นะนะทางพิธีกรเขาถามคุณจิมโรเจอร์นะครับว่าคุณกำลังนะจะมี การผิดนัดชำระหนี้นะขนาดมหาศาลนะหรือว่าคุณกำลังจะนะทำลายค่าของสกุลเงินโดยเพียงแค่กำลังพิมพ์มันไปที่ infinity นะหรือพิมพ์ไปเรื่อยๆนะเป็นอนันต์ นะเพื่อพยายามที่จะจัดการกับหนี้สินนั้น และเขาต้องการที่นะปรับคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะที่ระดับศูนย์นะที่คุณจิมโรเจอร์เพิ่งพูดไป ว่าที่ไหนที่คุณวิตกกังวลนะที่กำลังนะจะได้เห็น หนึ่งในของตลาดหมีครั้งใหญ่ที่สุดนะของช่วงชีวิตพวกเรานะและคนจำนวนมากนะที่กำลังเฝ้ามองดูอยู่ในขณะนี้ นะพวกเขารู้สึกจริงๆว่านะกำลังติดอยู่ในระหว่างก้อนหินและสถานที่แข็งๆสักแห่ง นะ พวกเขารู้สึกนะคล้ายกับว่าพวกเขาเนี่ยมีความมั่นใจนะว่าผู้วางแผนธนาคารกลางเนี่ยนะครับกำลังดำเนินการนะที่จะคงการพิมพ์เงินนั้น นะและนะจะทำลายสกุลเงินต่างๆนั้นนะอย่างแท้จริงในเวลาที่ผ่านพ้นไป และพวกเขาชอบนะที่จะวางตำแหน่งสำหรับลักษณะของเงินเฟ้อนะที่มีลักษณะที่จะวิ่งสูงออกไปนะแต่พวกเขาก็วิตกกังวลเหมือนกันนะว่าตลอดทางนั้นเนี่ยก็กำลังจะมี impulse นะครับหรือว่าการกระโดดสูงขึ้นชั่วขณะนะของเงินฝืดครั้งใหญ่ นะอย่างตลาดหมีครั้งใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วพวกเขาก็ไม่ต้องการนะที่จะวางตำแหน่งนะสำหรับการวิ่งในระยะยาวนะแต่จะถูกฆ่าในระหว่างทางนั้น ดังนั้นนะครับคำถามของพิธีกรเขาก็คือว่า คุณมีความเชื่อมั่นนะที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะว่ามันจะเป็นทางหนึ่งทางใดหรือไม่นะถ้าสิ่งนี้กำลังจะจบสิ้นสุดลงในวิกฤตหนี้สินนะหรือว่าจะเป็นในการพิมพ์เงินนะที่จะวิ่งห่างหนีออกไปนะหรือมันอาจจะเกิดขึ้นทั้งคู่นะเขาถามคุณจิมโรเจอร์ว่าคุณมองเห็นมันอย่างไรนะครับ ทางคุณจิมโรเจอร์จึงตอบว่าสิ่งแรกสุดนะเขาไม่มีความเชื่อมั่นในพวกเขาหมายถึงว่า พวกที่วิจารณ์นะครับว่ามันจะเกิดเป็นลักษณะแบบใดแบบหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าคุณพูดว่าพวกเขานะคนที่คุณนะได้กำลังพูดคุยนะให้เขาที่จะมีความเชื่อมั่นในวันนี้เนี่ยนะคุณกำลังพูดว่านะกำลังปกปักรักษาพวกเรานะซึ่งเขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจนะในวันนี้นะไม่ว่าใครก็ตามนะที่พวกเขาเป็นนะ ซึ่งคุณจิมโรเจอร์นะก็พูดว่า นะครับมันเป็นเวลาที่ มันน่าจะแก่ชราในสหรัฐนะครับในเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายคืนนะสำหรับสิ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับซึ่งเมื่อมันมาถึงจุดจบสิ้นสุดอ่ะสิบปีนะครับ เขาก็พูดถึงว่าลูกๆนะของเขาเนี่ยก็บอกโอ้พระเจ้านะมันปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยลูกๆของเขาเนี่ยกำลังต้องวิ่งเข้าไปในนั้นนะในช่วงชีวิตของพวกเขา เนื่องจากว่าไม่ว่าอะไรเนี่ยที่ตัวตลกทั้งหลายเหล่านี้กำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็พูดว่า นะมันดีที่สุดแล้วนะในช่วงเวลานี้ที่จะเป็นคนแก่ชรานะครับ แต่คุณถูกต้องนะมันกำลังจะจบสิ้นสุดในวันหนึ่งนะและมันก็กำลังจะจบอย่างเลวร้ายด้วยนะฮะเมื่อมันจบสิ้นสุดลง คุณพูดว่ามันจะเป็นการล่มสลายนะของสกุลเงินนะครับ หรือว่ามันเป็นการล่มสลายทางเศรษฐกิจนะซึ่งคุณจิมเลเจอร์นะให้ความเห็นเลยว่าคุณจะมีทั้งคู่นะมีทั้งสองอย่างนั่นเองนะคุณทราบดีนะคุณสามารถมีหนึ่งสิ่งและต่อมาก็นำไปสู่อีกหนึ่งสิ่งนั่นเองนะและในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าพวกเราก็มีทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองสิ่งเนี่ยเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่นนะครับนะไปดูทั่วโลกนะและต่อมาเนี่ยนะเราก็มีสงครามจริงนะที่มีการยิงกันนะ และสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะข่าวร้ายจริงๆนั้นก็คือว่าบ่อยครั้งในประวัติศาสตร์นะเมื่อคุณมีช่วงเวลาที่เลวร้ายอย่างแท้จริงมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย มันจะ เกิดการพัดขึ้นมาของสงครามจริงนะที่ยิงใส่กันนั่นเองนะ shooting war นะ มันเกิดขึ้นแน่นอนที่สุดนะภายหลังในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะซึ่งมันไม่ใช่ข่าวดี เขามองไม่เห็นข่าวดี เขากล่าวซ้ำอีกครั้งว่านะในปี สองพันแปด และ สองพันเก้า เนี่ยพวกเรามีปัญหาต่างๆที่น่ากลัวนะที่มากับหนี้สินที่มากเกินไปนะนับจากนั้นมาหนี้สินนั้นนะก็พุ่งทะลุไปถึงติดหลังคานะพุ่งทะลุหลังคาขึ้นไป นะด้วยปริมาณที่ไม่น่าเชื่อและเขาก็ทราบว่าสิ่งนั้นกำลังจะจบสิ้นลงอย่างเลวร้ายนะครับ เขาไม่ได้ต้องการทำให้ผู้คนตกใจกลัวหรือ เอ่อสิ่งอื่นใดนะเขาเป็นเจ้าของหุ้นต่างๆนะเขาไม่ได้ขายช็อตสิ่งใดๆในขณะที่พวกเขาขณะที่พวกเรากำลังนั่งอยู่ในขณะนี้นะครับนะถ้าคุณทราบอะไรบางอย่างสำหรับเขานะที่จะช็อตก็เดาได้ว่านะเขาอาจจะนะเนื่องจากว่าเขาทราบว่าเงินมากเพียงไรที่ พวกเขาสามารถพิมพ์ให้ได้นะครับแต่เขาทราบว่าอะไรที่กำลังจะมาถึงการจบสิ้นสุดลงและพวกเราทุกคนนะควรเตรียมตัวพร้อมหรือมีความห่วงวิตกกังวลนะถ้าพวกเราได้ติดตามดูนะถ้าพวกเราทราบว่าอะไรกำลังดำเนินไปพวกเรามีความห่วงวิตกกังวลนะและถ้าพวกเรามีความห่วงวิตกกังวลพวกเราก็ จะบางทีนะอาจเตรียมตัวนะต่อมาพวกเราก็อาจจะอยู่รอด อย่างผู้คนบางส่วนเนี่ยนะได้ออกมาจากทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยอย่างรวยมากนะซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะส่วนใหญ่เกิดนะความสูญเสียทางการเงินขนาดมหึมานะซึ่งเขาหวังว่าเขาจะอยู่รอดนะเขาหวังว่าคุณก็จะอยู่รอดนะและเขาก็หวังว่าบรรดาผู้รับชมของคุณก็จะอยู่รอดนะนี่คือสิ่งที่คุณนะจิมโรเจอร์นะครับนะได้พูดออกมานะ คือทางพิธีกรนะครับเขาสงสัยนะว่าวิกฤตคราวนี้นะครับมันจะเกิดวิกฤตแบบไหนนะจะเกิดเป็นลักษณะแบบ debt นะ default คือวิกฤตหนี้สินนะนะมันเกิดการ crash นะของตลาดแล้วก็ขาดสภาพคล่องนะไม่มีเงินจ่ายนะเขาเรียกว่าเกิดวิกฤตนะ economic collapse นะครับการล่มสลายลงมาแบบเศรษฐกิจนะครับ ก็เกิดลักษณะแบบนี้นะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะหรือว่ามันจะเกิดลักษณะ แบบที่เรียกว่าพิมพ์เงินไปเรื่อยๆนะพิมพ์เงินไปเรื่อยๆนะทำให้เกิดค่าของเงินเนี่ยมันด้อยลงนะเกิดเงินเฟ้อนั่นเองนะ เขาก็อยากจะรู้ว่านะขณะนี้เหมือนผู้คนจำนวนมากนะครับเหมือนกับไม่แน่ใจนะเขาก็ไม่กล้าเตรียมตัวระยะยาวเช่นบางคนเนี่ยนะได้ข่าวว่ามันจะเกิดเงินเฟ้อในอนาคตนะแต่ว่าในระหว่างทางที่จะไปเงินเฟ้ออนาคตเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าที่ผมเคยพูดให้ฟังอ่ะเกิดการ crash ก่อนนะจะเกิดเพราะเงินฝืดก่อนนะมันเกิดขึ้นชั่วคราวอ่ะอาจจะสักระยะเวลาหนึ่งนะครับเราค่อยเกิดเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยเหมือนกับยังไม่เตรียมเงินเฟ้อนะเพราะมันเรื่องไกลตัวนะก็เลยมาเตรียมเงินฝืดก่อนนะครับ นะทางวิทยากรก็เลยถามมุมมองของของคุณจิมโรเจอร์เนี่ยว่ามันจะเกิดอะไรนะระหว่าง เอ่อ เกิด debt default นะการผิดนัดชำระหนี้สินนะเกิดการ crash ของตลาดลงมาเนี่ยนะหรือว่ามันจะเกิดลักษณะที่ว่าเป็นเงินเฟ้อนะก็คือ ทางธนาคารกลางก็พิมพ์เงินพิมพ์เงินพิมพ์เงินไปเรื่อยๆนะนะอย่างไม่มีขีดจำกัดเนี่ยพิมพ์ไปเรื่อยๆนะแล้วไอ้ตัวค่าของเงินก็จะด้อยไปเรื่อยๆนะกำลังซื้อของเงินก็จะลดต่ำลงไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะเขาจึงถามคุณจิมโรเจอร์ ซึ่งคุณจิมโรเจอร์บอกว่ามันจะเกิดทั้งคู่นั่นแหละครับนะมันมันจะไม่ให้เกิดตัวใดตัวหนึ่งเพราะมุมมองของคุณจิมโรเจอร์เนี่ยก็บอกว่าเมื่อสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งก็จะเกิดตามมามันสามารถ lead หรือนำไปสู่สิ่งนั้นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ไม่ได้ขัดแย้งกับมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะครับที่ผมได้อธิบายให้ฟังนะครับแปลว่ามันจะมีความผันผวนนะของสภาวะทางเรื่องของ market crash นะครับ ของสภาวะเงินฝืดนะครับในสินทรัพย์นะทางการเงินนะเกิดลักษณะเรียกว่า debt default อ่ะก็คือ ไม่สามารถชำระหนี้สินได้ผิดนัดชำระหนี้สินนะแค่นั้นเองมันก็จะนำไปสู่นะลักษณะของค่าเงินนะที่ด้อยค่าลงนะแต่ไม่ทราบว่าจะด้อยค่าลงขนาดไหนจะไปถึง hyperinflation เงินเฟ้อมโหฬารหรือเปล่าอย่างที่เคยเกิดขึ้นในเยอรมันนะในช่วง ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม อ่ะนะที่ค่าของเงินนี่ เอ่อเรียกว่ามันด้อยค่านะครับแต่มุมมองของคุณจิมโรเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าเกิดทั้งสองอย่างนะก็เหมือนย้อนไปในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะตอนสมัย Great Depression เนี่ยมันจะเกิดการ crash ของตลาดหุ้นก่อน นะมันก็จะเกิดสภาวะที่เรียกว่า debt default นะก็คือคนไม่สามารถชำระหนี้สินได้อะนะเพราะว่ามันเกิด market crash ก็เกิด economic collapse นะครับการล่มสลายทางเศรษฐกิจลงมานะครับ แต่พอมันเกิดสิ่งนั้นเสร็จอะสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะไปกระทบนะถึงเรื่องของก็เรียกว่า currency collapse อะก็คือค่าสกุลเงินมันก็จะร่วงลงมานะค่าของเงินก็ด้อยค่าลงนั่นเองนะ นี่คือมุมมองของกูรูระดับตำนานนะครับนะคุณจิมโรเจอร์นะครับนะที่ผม โฟกัสประเด็นนะที่ทางพิธีกรถามไปเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหลายท่านนะที่รับชมในช่องผมเนี่ยก็สงสัยเงินฝืดหรือเงินเฟ้ออะไรจะมาก่อนมาหลังนะมันจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าเกิดทั้งคู่นะอันนี้เป็นมุมมองของระดับตำนานนะคุณจิมโรเจอร์ก็บอกว่ามันเกิดทั้งคู่ นะเกิดทั้งสภาวะที่เรียกว่า economic collapse การล่มสลายทางเศรษฐกิจแล้วก็เกิด currency collapse นะก็คือการลดค่าเงินหรือการด้อยค่าของเงินนั่นเองนะซึ่งสิ่งหนึ่งก็นำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็ขอให้ท่านนะได้ประโยชน์นะครับจากคลิปนี้ไปซึ่งเป็นการโฟกัสนะลงมานะในประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็ก็ขอให้ฟังนะพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อแล้วกันนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับถ้ายังฟังไม่ค่อยเข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับนะเพราะผมพยายามนะที่จะโฟกัสมาเป็นจุดที่สำคัญนะครับและเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการเตรียมตัวรับมือในความผันผวนในวิกฤตครั้งนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ